จนหมดทุกอย่างอิมัสมิงมงคลจักรวาลลังภวิตะชัยยังชัยโยนังสัพพะทุกขังวินาศติปฏิสนธิตังมหาราโภชัยโยนิจังภวันตุเต นะมามิอยันตุโหนโตเทวสังขายโยข้าแต่ฝูงเทพนิกรอมรพรหมรินทร์อมรินทิราชที่สิงสถิตทั่วทิมานมาดเมืองสวรรค์ช่อชั้นกามาพจรอีกเทพอันมีพระมหิศรศักดาเดชซึ่งสิงสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลเทพอยู่ในกาศวิมานเทพทุกแห่งทุกสถานเป็นต้นมีท้าวสักรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุณปักท้าวกุเวรราชเทพมีอำนาจอันเรืองฤทธิ์พระสิทธิ์ศักดิ์พระเอื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์อีกเทพที่สถิตทุกแว่นแคว้นแดนทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุขออัญเชิญมาเป็นสักขีพยาน ในการบวงสรวงให้แก่ กงอิวเรืองศรีอาม่าจี้เรืองศรีกงโกกกแซ่ซิงอาม่าสำลีแซ่ซิงเจียสวัยเรืองศรีนางคณิษฐาปุ๊บุญมีศรีประเสริฐและ นางไม้สองตนและคุณกลอย นะ ชื่ออะไรนะ อรวรรณเมืองมานะ ขอจงมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมที่ ลูกหลานญาติมิตรได้น้อมถวายให้โปรดมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมณบัดนี้เทินและขอให้ช่วย อุบาปัดเป่าอุบาทอันตรายอย่าได้มาแผ้วพานขอบเขตณสถานที่แห่งนี้ขอให้บรรพบุรุษทั้งหลายจงให้ศรีสวัสดิ์ให้เกษมสำราญสถาผลชนอายุบรรลุดังความปรารถนาโรคาอย่าได้มาแผ้วพานให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญจงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อเทิน ขอจงโปรดมารับเครื่องสังเวยที่เจ้าภาพน้อมถวายณบัดนี้โปรดช่วยเมตตาปกปักรักษานิวาสถานเคหะบ้านเรือน พร้อมทรัพย์สินเงินทองยวดยานพาหนะเครื่องมือเครื่องจักรวัสดุสินค้าต่างๆจงกำจัดภูตผีเปรตอสุรกายสัตว์ที่ดุร้ายจงอย่ามาเข้าใกล้คนจังไรหยาบคายไล่ไปให้พ้นขอจงทำหน้าที่ประทานพรให้ลูกหลานมีความถาวรตลอดไปมั่งมีเงินทองข้าทาสบริวารเจริญวัฒนาชั่วลูกชั่วหลานเหลนโหลนชัยมังคลังเมตจะสัพพะโลกาสมิง มหาภาทวาเยอปริมาณังคตังอสัมปาทังอเวรังอปกติทิทันนรังนิสินโนวายสาโนวายสวตะวิคาตะมิโทเอตังสติงอธิเถยยะพมมะเมตตา